ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์นับว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนธุรกิจรวมถึงภาครัฐโดยเฉพาะในมิติด้านความมั่นคงทางด้านพลังงานแล้วก็ความมั่นคงทางด้านอาหารยกตัวอย่างภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับที่มีความสำคัญแล้วก็ใกล้ตัวเราและมีโอกาสจะกระทบกับประเทศไทยเช่นนะฮะการแย่งชิงขั้วอำนาจกันโดยเฉพาะประเทศยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสหรัฐอเมริกาจีนหรือว่ารัสเซียในเรื่องของการแย่งชิงอำนาจนะระหว่างขั้วประชาธิปไตยกับขั้วของคอมมิวนิสต์ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะมีผลกระทบในเชิงของนโยบายต่างๆในท้ายที่สุดจะมากระทบกับความมั่นคงทางด้านอาหารรวมถึงความมั่นคงทางด้านพลังงานด้วยสงครามนะฮะรัสเซียกับยูเครนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนอันนึงนะครับของความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ายูเครนเองเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ส่งออกปุ๋ยรายใหญ่ของโลกเวลาเกิดสงครามทำให้ราคาปุ๋ยรวมถึงราคาวัตถุดิบต่างๆเพิ่มสูงขึ้นซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ทำให้มากระทบกับความมั่นคงทางด้านอาหารในส่วนของพลังงานราคาพลังงานก็จะมีความผันผวนแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตรงนี้สุดท้ายก็จะมากระทบนะฮะกับค่าใช้จ่ายหรือรายได้นะครับของประชาชน เมื่อเราเผชิญกับปัญหานะครับหรือวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นคำถามคือเราจะพลิกวิกฤตนะฮะให้เป็นโอกาสได้อย่างไรนะครับถ้าเราได้มีการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆในส่วนของนะความร่วมมือนะครับนะระหว่างภาคเอกชนด้วยกันหรือภาครัฐที่จะมาช่วยเหลือนะครับภาคเอกชนหรือภาคประชาชนนะครับให้เราสามารถปรับตัวนะครับแล้วก็ก้าวข้ามผ่านวิกฤตเพื่อพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาเข้าร่วมประชุมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางสภาพัฒน์ในหัวข้อเรื่องพลิกความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์สร้างโอกาสประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์มาติดตามกันนะครับ